สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ลูกอีสานพาลุย พาพี่น้องไปจอบเห็ดอีกแล้วครับ ไปจอบดูๆ ครับ เดี๋ยวมันย่านมันออก <coughs> มื้อนี้ก็สิไปหลายคนกันไปเนี่ย ไปกับพรานต่ายครับ มาพรานอวยครับ เอากะต่าไปสามหน่วยเนี่ย สิเต็มจักหน่วยบ่เนี่ย มาลุ้นกันว่าสิหมานบ่หมาน ไป โอ้ย พรานต่ายเตรียมของ ไปครับ ลุยครับมื้อเนี่ย เห็ดปวกคันออกรอบนี้ก็รอบสุดท้ายแล้วครับ เอาติดตามไปนำกันครับพี่น้อง อากาศมันเอาเด้ มาลุ้นกันครับ สิหมานบ่หมานครับ ฮอดจุดหมายปลายทางแล้ว นะ นี่เห็ดหน้าขาวครับ เห็ดหยัง โอ้ เห็ดตายเบื่อ นี่ครับ นักล่าเห็ด ย่างดีๆ เด้อ
งามปานหยังเด้เนี่ย โอ้ พอดี
ลุยไปนำกันครับพี่น้อง ครับ เห็ดหน้าขาวครับ เอาไปหม่องละดอกสองดอก พอได้ป่นครับ พ้อหน่อไม้ครับ เอาหน่อไม้เราไปแกง หาเทื่อบ่ได้เห็ด หน่องามครับ
หาไม่ไป
บ่ได้หยัง เอาหน่อไม้แล้วครับ ไปแกงอ่ะ มาเอาหน่อไม้ไปแกงนะพี่น้อง เห็ดก็บ่ได้ โอ้ย บัดนี้ก็สิได้กลับบ้านแล้วครับ ได้หน่อไม้ไปแกงครับ มาจอบเบิ่งเห็ดปวกก็บ่ออกครับ เดี๋ยวจะมาจอบเรื่อยๆนะครับ หาเทื่อมันออก มักคลิปนี้เนี่ยก็ฝากกดแชร์ กดไลค์ กดซับสไครบ์ กดติดตาม แล้วก็กระดิ่งครับพี่น้อง เพื่อติดตามคลิปต่อไปครับ คลิปนี้สวัสดีครับ